สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สี่แยกอุทุมพรพิสัยนะครับ จะพามา ขึ้นรถทัวร์นะครับเป็นบรรยากาศของ ท่ารถนะครับหรือว่าตรงสถานที่ ของ เรียกว่าเป็นที่ใหม่ก็ได้ครับที่นครชัยแอร์อุทุมพรพิสัยนะครับตรงนี้นะครับสถานที่ นะครับจุดจอดรถของนครชัยแอร์นะครับนี่ครับตรงแยกอุทุมพรพิสัยผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับมาส่งทีมงานขึ้นรถปกติก็ จะไปอยู่ขึ้นที่ศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปดูเวลาเดินรถนะครับของที่นี่นะครับเรียกว่าเป็นสถานที่ใหม่ครั้งแรกที่ผมได้มา ใช้บริการนะครับส่งทีมงานกลับกรุงเทพนะครับ อุทุมพร ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับหากสงสัยก็ นี่นะครับ call center หนึ่งหกสองสี่นะครับ เวลารถอาจจะไม่ตรงนะครับเมื่อกี้ถามเจ้าพนักงานนะครับ เราต้องสแกนนะครับในสแกน คนเดียวเวลารถไม่ตรงนะครับนี่ต้องมาแจ้ง
ใช่กรุงเทพจะมีสองรอบค่ะ
กรุงเทพมีสองรอบ
ทุ่มห้าสิบห้ากับสองทุ่มยี่สิบห้า
ทุ่มห้าสิบห้ากับสองทุ่มยี่สิบห้า
ใช่ของเราสองทุ่มยี่สิบห้าไง
ตอนเช้าแล้วครับ
เช้า
ตอนเช้าไม่มีมีแต่ตอนเย็นกรุงเทพนะครับอ๋อสอบถามทางพนักงานนครชัยป้ายไม่ไม่ถูกนะครับเมื่อกี้ถ่ายให้ดูในป้ายไม่ไม่ถูกนะครับ มีสองเที่ยวนะครับ ขออภัยนะครับ โอ้แมงเม่าเริ่มมาแล้วนะครับเป็นบรรยากาศการรอรถนะวันนี้ส่งทีมงานนครชัยแอร์อุทุมพรพิสัย เปิดได้ไม่ถึงปีนะครับเนี่ย บรรยากาศถนนสองสองหกนะครับนั่นมาจากศรีสะเกษรถทัวร์จะมาทางนี้นะครับ อ่ะมาดูถนนอุทุมพรยามค่ำคืน นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นสีมงคลแล้วก็กิจการทัวร์นะครับตรงนี้ออฟฟิศที่ติดกันเดี๋ยวนี้ก็ย้ายมาเป็นนครชัยแต่น่าจะมีอยู่ตรงนั้นนะครับอีกออฟฟิศหนึ่ง เป็นท่ารถของรถทัวร์อุทุมพรตรงนี้มาหลายปีแล้วนะครับ โอ้ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแมงเม่าเยอะนะครับ ทาง ออฟฟิศของรถนะครับก็ต้องปิดไฟนะครับดู เฟื่องฟ้านั่งมืดๆเลยนะครับปิดไฟไล่แมงเม่านะครับก่อนเดินทางโอ้ได้อีก feel หนึ่งนะครับ นี่ครับนครชัยแอร์ เยอะจริงๆแมงเม่า นู่นนะครับไปหาไฟดวงใหญ่ละ ดูดูแมงเม่าดูแมงเม่าโอ้ มาก่อนแล้วครับสมบัติทัวร์ โอ้มีสมบัติทัวร์นะครับนี่มีสมบัติทัวร์มาก่อนแล้วครับ ผู้โดยสารก็จะขึ้นก่อนนะครับเรารอนครชัยติดกันเลยนะครับออฟฟิศแม่ลูก ทางนี้เป็นลูกบริหารนะครับนครชัยทางนั้นเป็นแม่นะครับ เดินมาบอกให้ปิดไฟอยู่เมื่อกี้นะครับ ออฟฟิศแม่ลูก สมบัติทัวร์นะครับตรงนู้นนะครับ บรรยากาศการขึ้นรถทัวร์นะครับ ได้เห็นถึงการเดินทางด้วยนะครับอันนี้รถพ่วงวัวนะครับ <laughs> โอ้ นะครับ
เกี่ยวอะไร
เรื่องหัวเราะอะไร
โอ้มี
โอ้โหลูกทุ่งเนาะ
มี มีมีหลาย
มีหลายบรรยากาศ
หลาย
ได้เจอทั้งแมงเม่าได้เจอทั้งรถพ่วงวัวด้วย
มีอะไรถ่ายให้ชมหมดเลย
เออ บรรยากาศนะ
บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างนี้
เออแมงเม่านะครับ
แมงเม่าเยอะนะฝนตก
จอดไม่นานนะครับคนขึ้นรถหมดก็จะ ออกเดินทางแล้วครับ ไปแล้ว สมบัติทัวร์นะครับ อีกเที่ยวที่สองก็จะเป็นของเรานี่ครับ กรุงเทพศรีสะเกษ
สุรินทร์
บ๊ายบายสมบัติทัวร์นะครับ
นครชัยก็ตามมาติดๆไม่ห่างกัน
ตามมาติดๆนะครับนครชัยนะครับ ราคาค่าตั๋ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราคาสมาชิกนะครับ จองได้ทางแอปเลยนะครับ
แต่
โทรไปจองแล้วเขาก็จะ โหลดตั๋วมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ
ตรงไหมละเวลา
เวลาตรงไหม
โอ้ยสองทุ่มยี่สิบเก้า
ส่งทุ่มยี่สิบเลทสี่นาทีไม่เป็นไรนะครับ
อ่าสี่นาที
นี่นครชัยนะครับ
ไป
ไป
สวัสดีค่ะ
บาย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  โหลดกระเป๋านะครับ
รถกระเป๋า
ถือว่าตรงเวลานะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ นครชัย
อะไร อะไร
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับ ส่งทางวันนี้นะครับกับนครชัยอุทุมพรพิสัยกรุงเทพนะครับ รถออกเอ่อ สองทุ่มยี่สิบห้านะครับแล้วก็ไปถึงประมาณตีสาม สี่สิบกว่านาทีนะครับที่หมอชิดนะครับลงหมอชิดนะครับ ค่ารถ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราคาสมาชิก จองทางโทรศัพท์เลยนะครับโทรไปจองที่ call center หนึ่งหกสองสี่ เขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้แล้วก็เข้าลิงก์ไป จ่าย คิว อาร์ Code ตรงนั้นได้เลยตรงมือถือเราได้เลยนะครับก็จะเขาจะพิมพ์เป็นตั๋วขึ้นมาให้เราโชว์แล้วก็มา สแกนกับพนักงานตรงนี้นะครับขึ้นที่อุทุมพรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเดินทาง เข้ากทมนะครับ กับนครชัยแอร์ ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปแล้วเป็นเส้นราษีไศลนะครับปลายทาง มาจากราศีนะ ต้นทางมาจากราศีปลายทางกรุงเทพนะครับ ถึงจะผ่านตรงนี้นะครับ ปกติก็จะขึ้นอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็รถผ่านใกล้บ้านก็เลยมาขึ้นรถที่นี่นะครับที่อุทุมพรพิสัยเดินทางปลอดภัยกับนครชัยแอร์นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อ๋อปิดก็ปิดแล้ว
สุดท้ายเหมือนกัน
<laughs> สบายเลยปิดเลยนะครับพอส่งลูกค้าเสร็จก็ปิดเลย
แล้วก็เป็นคนสุดท้ายเหมือนกันนะ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
รอบสุดท้าย